Tech on time การไฟฟ้านครหลวงคือผู้ให้บริการทางด้านระบบไฟฟ้าในเขตกรุงเทพ นนทบุรี และสมุทรปราการ โดยในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมา การไฟฟ้านครหลวงได้จัดงานวันครบรอบสถาปนาการไฟฟ้านครหลวงปีที่ ห้าสิบหก โดยมีคุณสมชายโรจน์รุ่งวสินกุล ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง เป็นผู้แถลงผลการดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรก รวมถึงนำเสนอแผนงานที่จะดำเนินงานในอนาคต เพื่อยกระดับชีวิตคนเมืองมหานคร อีกทั้งยังนำเสนอ Application ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าอย่างเราๆได้ด้วยครับ MEA Smart Life เป็น Application บนสมาร์ทโฟนที่มีคอนเซปต์คือแอปเดียวจบครบทุกเรื่องไฟฟ้าครับ ที่สามารถแสดงสถานที่ชำระค่าไฟฟ้าในรูปแบบของแผนที่ได้ และยังสามารถตรวจสอบค่าไฟฟ้ารวมไปถึงการสร้าง barcode และ Qrcode สำหรับชำระค่าไฟฟ้าที่ทำการการไฟฟ้านครหลวงและเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆ ได้ทันที แถมนะครับยังทำให้เราไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับพื้นที่ปรับปรุงระบบไฟฟ้า และเรานะครับสามารถแจ้งเรื่องร้องเรียนต่างๆ ด้วยภาพถ่ายได้ทันทีอีกด้วย Application MEA Smart Life นี้นะครับเป็นแอปฟรีที่สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง Application เปิดตัวออกมาอำนวยความสะดวกให้สมกับการไฟฟ้านครหลวง ระบบไฟฟ้ามั่นคง บริการมั่นใจห่วงใยสังคมครับ Tech on Time.